สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ช่วงเย็นๆแล้วนะ การรดน้ำต้นไม้ก็คง สักประมาณ บ่ายสามกว่าๆนะครับ กำลังดีนะ บ่ายสามสี่โมงอย่างนี้นะ นี่ครับ แดดช่วงประมาณบ่ายสามนะ กว่าๆนะครับ คำถามคือ เราจะปลูกอะไรกันดีต่อไป นะ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสามกว่าๆสี่โมงเย็นนะครับ ระบบมันก็ทำงานของมันนะครับ นะ แดดช่วงประมาณ เกือบสี่โมงเย็นละ ดูกำลังวัตต์นิดนึง ประมาณ ร้อยกว่าวัตต์นะครับ ร้อยยี่สิบเก้านะ คำถามนะครับ ปลูกอะไรกันดี เราจะปลูกอะไรกันดี ชุ่มฉ่ำ น้ำนี่ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว อยู่ที่ว่าเราจะปลูกอะไรกันดี ใครขยันช่วยคิดหน่อยนะ ปลูกอะไรกันดี เราจะปลูกอะไรกันดี ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นครับ น้ำในสระนี้มันเย็นนะ เย็นมากเลย เดี๋ยวจะปรับปรุงคุณภาพน้ำให้มันใส นะ แล้วก็โดดเล่นนะ <laughs> สู้ภัยแล้ง แก้ร้อน เราต้องปลูกอะไรกันดี สวนลูกก็มีนะครับ พื้นที่เหลือ เยอะอยู่ ใครขยันมาช่วยปลูกได้นะ หาคนขยันมาช่วยปลูกเลย โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศ ตอนท้ายๆฝากไว้กันนะ โจทย์คือปลูกอะไรกันดีต่อ นี่ครับบรรยากาศ ที่ ไร่นะครับ วิวดีมากเลย ทำแคมปิ้งแคมปิ้งนะ โซนนี้ แจ่มเลย โอเค ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใน คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ